สวัสดีครับผมวันนี้ก็ออกมาเดินเล่นนะครับผมพอดีได้โอกาสมากลับบ้านนะครับ ก็เลยได้แวะมาเยี่ยม สวน ผักของครูโรงเรียน คูเมืองนะครับ ผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมครูไก่นะครับ ผมก็เป็นครูโรงเรียนสอนเดียวกันกับ พี่สาวผมนะครับ ผมก็เลยได้โอกาสแวะมาดู แปลงผักนะครับ ผมก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ผม อันนี้แกก็ถือ โอกาสในการ ปลูกช่วงเวลาหลังเลิกเรียนนะครับ ผมก็จะมีทั้งมะเขือม่วงนะครับ ผมนี่มะเขือม่วงนะครับ ผม นี่นะครับ ผม เยอะเลยนะครับ ผม ก็จะมีพวก แตงโมนะครับ ผมแล้วก็พวกมะเขือเยอะเยอะนะครับ ผม บรรยากาศดีบรรยากาศดีมากนะครับ ผมพอดีก็ อยากมาดูโรงเรียนนะครับ ผมพอดี คุณครูท่านปลูกของอะไรนะครับ เมลอนนะครับ ผมแล้วก็ จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ผมซึ่งระบบน้ำหยดนี้ก็คือ เป็นระบบน้ำหยดที่เป็นจากน้ำบาดาลนะครับ ผมแถวนี้น้ำดีดินดีนะครับ ผมบรรยากาศดี อันนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ ผม น่าจะเป็น มะเขือ ที่เอาจิ้มแจ่วนะครับ ผม นี่ นะครับ ผมบรรยากาศดีมากนะครับ ผม แล้วก็ เป็นธรรมชาติดีมากนะครับ ผมนี่ครับ ผมอันนี้จะเป็นระบบน้ำนะครับ พอดีผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา <laughs> นะครับ ผมก็เลยแวะมานิดนึง นี่ครับ ผมน้ำดีดินดีนะครับ ผมต้นไม้สวยเลย อันนี้ก็ แกปลูกหลัง เลิกเรียนนะครับ ผมเป็น อาชีพเสริมได้นะครับ ผมอันนี้ก็ มานอกใจไม้ด่างหนึ่งวัน <laughs> นี่ครับ ผม ไม่กล้าเข้าไปนะครับ ผมก็นี่ครับ ผมจะเป็น ลูกเมลอนนะครับ ผมแกก็ขายอยู่ที่ประมาณโลละ60 บาทนะครับ ผมก็ เอ้ยมีเปิดได้อยู่ครับ ผมเดี๋ยวแอบเข้าไปดูนะครับ แล้วจะเป็นเมลอนนะครับ <laughs> พอดีผมมาดูโรงเรือนไว้ เพื่อจะเอาไปทำเป็นโรงเรียนปลูกไม้ด่างนะครับ ผม ก็นี่ครับ ผมเป็นเมลอนนะครับ ผม ก็ทำเป็นโรงเรือนดีเลยนะครับ ผมโรงเรือนตัวนี้ก็ ทุนอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ผมแกทำเองนะครับ <laughs> มีเยอะเลยนะครับ ผมเมลอนนะครับ นี่ นะครับ ก็เก็บไว้หนึ่งต้นหนึ่งลูกนะครับ ผมเมลอนส่วนมาก นี่นะครับ ผม เยอะเลยนะครับ ผม สุดๆนะครับ ความสวยงามก็ ดีนะครับ ผมก็เดี๋ยวมี เก็บเรื่อยๆนะครับ ผมเก็บเรื่อยๆโรงเรือนแกก็ทำดีเลยนะครับ ผมเหล็กอย่างดีนะครับ ผมห้อยอย่างนี้ไว้สำหรับห้อยต้นเมลอนนะครับ ผมก็เกาะขึ้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาดูตัวอย่างโรงเรือนไว้จะเอาไปทำ เป็นโรงเรือนของตัวเองครับ ผมเป็นโรงเรือนปลูกไม้ด่างนะครับ ผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำของแกนะครับผมเป็นระบบน้ำที่เอาไว้หล่อเลี้ยงนะครับผม ก็เป็นปั๊มน้ำบาดาลขึ้นนะครับ submerse ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ปล่อยลงมา เป็นระบบน้ำหยด นะครับมาดู นี่ แปลงนี้อยู่ที่ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผม พื้นที่ทั้งหมด3 ไร่นะครับผมก็ปลูกเล่นปลูก สนุกสนานครับผมใครเครียดนะครับผมละ ว่างเวลาหลังเลิกงานก็ได้วัตถุดิบ กันไปนะครับผม <laughs> อ่ะนะครับผมก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับผม ข้าวโพดนะครับผมแล้วก็ จะมีเมลอนนะครับผมเมลอนอีกจุดหนึ่งก็คือนี่นะครับผม ไม่รู้ว่าต้นพันธุ์อะไรนะครับผม ลูกสีทองทองนะครับผมเป็นเมลอนนะครับผมนี่นะครับ อันนี้แกก็ขายอยู่ที่โล60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับนี่ลูกใหญ่นะครับผม ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวแกก็ จะเริ่ม ห่อแบบนี้นะครับผมเพื่อที่ไม่ให้แมลงวันทองมาเกาะ ข้าวโพดนะครับผมสวยเลย นี่อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะครับมะเขือเทศราชินีนะครับผม พวกนี้กินสดได้นะครับผมพอดี เจ้าของสวนเขาไม่ได้ฉีดแมลงนะครับผมกินได้นะครับกินได้ นะครับ มะเขือเทศราชินีนะครับผม แซ่บๆเลยครับแซ่บๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตซิมหน้าจังหน่อย <laughs> หวานนะครับ หวานมากหวานมาก มะเขือเทศราชินีกินสดได้นะครับ บางคนก็เอาไปจิ้มแจ่วนะครับจิ้มน้ำพริกนะครับ อะไร <laughs> ว้าเมื่อย เจ็บแขนนิดนึงนะครับผมไปฉีดไฟเซอร์บูสต์เข็ม 3มา <laughs> นี่นะครับผม นะครับ นี่มาดู นะ กินโชว์กล่องกันนะ นี่เลยครับผม ยกนิ้วโป้งครับโป้งโป้งครับ เนี่ย อีกหนึ่งครับผม เป็นมะเขือเทศราชินีครับผมแดดส่องหน้า แดดแรงนะครับ <laughs> อ่ะซิมนะครับ ด้วยงามๆนะครับผมลูกสวยมาก หวานไม่เลี่ยน อร่อยนะครับผม ก็มีเยอะเลยนะครับผมดูครับ เนี่ย ใช้ทั้งหมดนะครับ ใช้ทั้งหมดเลย ใช้ทั้งหมดเลยครับผม อันนี้ก็เป็นสายระบบน้ำหยดนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับผม ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับผม นี่นะครับผม ดีๆนะครับผมดีมากเลย อันนี้ก็แวะมาซื้อนะครับ กันเองราคากันเองครับ <laughs> แต่สำหรับ FC ที่สนใจอยู่บุรีรัมย์ก็ <laughs> เดี๋ยว ลองแวะเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ถ้าส่งไม่รู้แกส่งเป็นไหมนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น แตงกวานะครับผมแตงกวานี่ นี่ครับผมแตงกวา ปลอดสารพิษนะครับผมปลอดสารพิษนี่ นี่ครับผมปลอดสารพิษนะครับ อันนี้หน่วยหน่อยนะครับ ผมหน่วยหน่อยแต่หน่วยใหญ่ก็มีนะครับ ผมพูดนะหน่วยใหญ่นะครับ หลายหน่วยอยู่ ผมมือมา ปลอดสารพิษเขากินสดได้ครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยครับ สวนอยู่ที่ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สุดยอดแล้วครับ มันก็แดงแดงแซ่บหวานนัว นะครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือม่วงนะครับ ลูกเยอะ นะครับ <laughs> ครับข้าวโพดครับ สุดยอดเลย เนี่ยมึงครับแตงโม แตงโมนะครับ งูยังไงนะครับผม อันนี้ปลูกไว้เป็น ขางร่องขางร่องนะครับ งาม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 นะครับผม เอานะครับผม อาศัยเวลาช่วงปลูกหลังเลิกเรียนนะครับผมมาปลูก แต่คือดูนี่ดินมันดีน้ำดีครับผมก็เลยเห็นให้ต้นไม้งามพอสมควรนะครับผม ครับสุดยอดเลยนะครับผม นะ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวนะครับผมขออนุญาตซิมของก่อนสวัสดีครับ